ฝ่ายมุนี ฤาษีนักพรตพาเฒ่าเลี้ยวลด มาตามทาง ส่วนตาชีแกเดินนำหน้าอเฒ่า ชรา แกเดินตามหลัง ตามลำมองคอยย่องคอยย่างมาตามทางบทนาเอ้ยถ้าจรตะวัน ก็เย็น ลงยอแสงท้องฟ้าแดงสีเหลืองอ่อนเท่าออกวิ่งไปตามริมสิงคอนตะชิงก็จรตามกันดึง ไป กระโดดโลดเต้นเล่นกัน สนุกหกล้มหกลุก ทะลุถูไทย ผ้าขาดลมโกรกและเห็นตาโพกไว้ไว้ ตาชีนึกอายเดินข้าง กลางสองคนนั้นดุมเดินระเหินระหกบุกป่าฝ่ารุก ไม่หยุดยั้งพรามหัวเราะราวมากตามทางทาชีเดินพลางร้องเพลงกันไป ฝ่ายมุนีฤาษีแลเห็นอเท่าก็เต้น อยู่ไวไว ก่อนนึก สนุก ขึ้นในหัวใจ มึงเล่น อะไรกันว่าไอ้เฒ่าหัวดำชูชกว่าผม เล่นลำโทนกล้าดีก็กระโจนออกมารำฤาษีร้องหาว่าพูดจาลวงลำเอารำดึงก็รำจะเป็นไรไป เอ้ยพอที่เถิดชีชราเราก็มาพากันนั้นเดินต่อไป โน่นหนทางเอิงเอ้ยระหว่างเขาเร็วๆเถิดเราช้าอยู่ก็ไม่ได้ค่อยย่องนะค่อยย่างตามทางไปเข้าสู่ไพรนาแนววันนา ฤาษีออกนำนะไอ้เฒ่าตามติดฤาษีสะกิดอเฒ่าร้องหา เราเดินทางกันมาตั้งหลายเวลา มาชมพฤกษากันเล่นเป็นไร ชูชกหัวเราะว่าเหมาะดีเอาชมชมสีจะเป็นไรไปนะว่าไรไปนะคอยย่องคอยย่างก็ไปตามวิ่งที แล้วชมปักสี กันเล่นต่อไป ชูชกแกก็เชี่ยวฤาษีแกก็มองจดจดจ้องจ้องอยู่บนต้นไทร เอ้ยชูชกโนนนก อะไรอยู่บนยอดไทรเห็นตัวมันโต นก อะไรข้าไม่รู้จักดูสิมันอ้าปากในตากวงโบ หรือจะเป็นนกตะกั่วตัวโต หรือว่าชงโคแต่ตัวมันลายหรือจะเป็นนกกระเต็นแขกเต้า หรือว่านกเขาเอ๊ะเขาว่ามันไม่ใช่เอาถ้าเช่นนั้นมันเป็นนก อะไรเอาว่ายังไงก็ข้าไม่รู้โว้ยถ้าเช่นนั้นจงดูนู่นสิ เสียงชะนีมันร้องโหนโหยผีขโมดเสียงโอดโอยชะนีก็โกยก็จนค้างกลางฝ่ายมุนีตาชีชูชกนะจึงชมวิหก มาตามทางโนนกกระสา จับมาสัง ร้องปังปังโนนโคนทองนกขับแค่ จับแค่ฝอย ตะขาบคอยจับคอยยองส่งสำเนียงแล้วมันก็ส่งเสียงร้องจับต้นทองร้องทึดดึงถือ เรื่องทึดถือไปจับต้นทองมันก็ร้องทึดถือมันส่งสำเนียง เสียงสนิทนะทยมไม่ติดนะนกก็บินปรือไปจับต้นทองมันร้องทึดถือเสียงอึ่งเอืออยู่ในไผ่นนกพิราบจับโกงกางเสียงครวญครางเหมือนคนเป็นไข้ รำไร นก กระไนนาบินพัวพัน นกกระจาบจับแจงจิก แส่ซุกซิก เสียงสนั่นโนนนกเขา จับเท้าวัน ชูคอคันจูก กลูผัดกันขันเอ้ยผัดกันคัวจูกกลัวชูปีกกลางนกยุงทองจับกระถินบางผู้พิน ลำแผนหางทำกรีดกรายขยายอย่างคล้ายกับนาง กินนอนรำเนพักยาลอก็นักจับลำใหญ่นนนกกระไน จับไหนนุ่งดุงพี่กลอยู่บนต้นสำโรงนนนกอีโกงก็ยืนข้างกลางนกกระทุงจับคนที่ บินเร็วรีนะลงสู่บึงนะคาบมัดชา ทำหน้าตึงเนี่ยก็ลอยป่องปึงนะก็หาปลาไป ฝ่ายสิทธา พาตาชีเร็วๆเข้าเสียประเดี๋ยวจะคำอ๋อเท่าชราก็นักรีบเดินหน้าดำนั่นรีบเดินตามนะถ้าชีจรต้นข้าวตากติดต่อตาโนนพุตานดูมันดอกบ้านตูตาลมีลูกแต่ไม่มีดอกนะตาลชูดอกนะออกกงกูนนดอกพุตานก็ดูมันดอกบานตัวนั่นดอกพุตานก็นมาบานแต่งโตมันดูเรื่องลู่ล้วนดอกพุตานนั่นนกกระเต้นเดียวใดเต้นตายจับต่อไผ่ตาย แอบบังตน นกกระเต้นตายอยู่ใต้ต้นบางตอหลบต้นข้างต้นสตือมีต่อรังโตก็ต่อต่อยต้องโนนวมเต็งเป็นนกกระเต็นบินหายกระเต็นนี้ต่อก็จับต้องสตือนี้ต่อบินตือก็จับต่อไผ่ตายในดงกระถือนุนนกกระทา ทิศท่าเขาทักทายกถาถามที่ก็ว่ายังมีอีกไหม กถาถามที่ก็ว่ายังมีอีกไหมกถาทักทายเมื่อไรจะติดก็อีกที ถือถามแบงงามดีกถาคันที่ก็ติดที่เถิดนา เชิญเถิดเท่า เราเคยเห็นมิใช่ว่าเล่นกระดอกชิงชราชมมากนักประเดี๋ยวชักช้า ไม้ในพนักน้ำมากมายมีบางตุ่มบางบานในสารังพันชีบางแห่งนะก็มีกลางพลักสุธายิ่งชมยิ่งเพลินยิ่งเดินก็ยิ่งไกลนะจึงชี้บอกให้ นะพรามนะ ดูเขาวงกฏนะที่กำหนดมาอยู่ตรงเบื้องหน้า จงจำใส่ใจจงดูให้ดีนะเถิดวิ่งที่จรเดินเลียบสิ่งคอนนะอย่าแวะนะไปไหน ตรงหน้านี้ขอชี้บอกให้จงจำให้ได้ นาเท่า ชรา